ไหนๆก็พร้อมใจกันพูดถึงสร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนและอยากให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้สวนดุสิตโพลค่ะเขาก็มีการสำรวจความคิดเห็นประชาชนและเผยแพร่ออกมานะคะ
ครับ
มีการไปสำรวจคิดเห็นยังไงนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆมาดูกันหน่อยค่ะโดยหัวข้อคือรัฐบาลแพทองธารกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะคำถามแรกประชาชนคิดอย่างไรกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลแพทองธารปรากฏว่ากังวลเรื่องภาระหนี้สาธารณะมากถึง
อา
ห้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อื
เกินครึ่งนะคะคุณผู้ชมถือเป็นสัดส่วนที่สูงทีเดียวต่อมาคือมาตรการยังไม่ครอบคลุมทุกกลุ่ม
ม
สี่สิบเก้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์
อา
มาตรการบางส่วนดีแต่รายละเอียดมันไม่ชัด สี่สิบสี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์
เออ เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะที่คำตอบสูงสุดคือกังวลเรื่องหนี้สาธารณะ
เออ ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่พูดถึงเรื่องหนี้มากที่สุดหนึ่งในนั้นคือนโยบายแจกเงินหมื่นนี่แหละอันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
อา และอย่างอ่า มาตรการที่ยังไม่ครอบคลุมทุกกลุ่ม เพราะว่าสมมุตินะ ถ้าเป็นเงินหมื่น
อืม
ก็คือ
ก็ยังไม่ครอบคลุมอีก
เริ่มแจกทีละกลุ่มก่อน
ก็ตอนนี้เฟสแรกไปก่อน
อา
เฟสสองอ่ะปีหน้าอายุหกสิบปีเฟสสามที่ลงทะเบียนแล้วกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนรวมไปถึงกลุ่มที่ยังไม่ลงทะเบียนไม่มีสมาร์ทโฟนอันนี้ยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะคะคุณผู้ชมมาดูประเด็นที่สองค่ะประชาชนพึงพอใจมาตรการใดมากที่สุดปรากฏว่าส่งเสริมการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานให้เกิดขึ้นทั่วหน้า
ครับ
ห้าสิบห้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับหนึ่งนะคะตามมาด้วยแจกเงินหมื่นค่ะ ห้าสิบจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะเงินหมื่นมาแล้ว ส่วนลำดับที่สาม สี่สิบสี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือการปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนซึ่งเรื่องนี้ก็ลุ้นกันเพราะว่าเรื่องหนี้มีการพูดกันในการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย
อืม
ว่าจะมีการหารือกับทั้งแบงก์พาณิชย์ทั้งแบงก์รัฐนะคะรวมถึงหนี้บัตรเครดิตหนี้อุปโภคบริโภคต่างๆว่าจะหาทางลดดอกเบี้ยได้ไหมหรือว่าลดเงินต้นได้ไหมถ้าเป็นไปได้อันนี้เราลุ้นกันว่าประชุมครม.ที่เชียงใหม่เชียงรายอะค่ะ
ครับ อา อืม
จะมีข่าวดีมาเรื่องหนี้ไหมนะคะ
ครับ
ต่อมาคุณผู้ชมคะประเด็นที่สามเชื่อประชาชนเชื่อมั่นต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลแพทองธารหรือไม่ส่วนใหญ่เชื่อมั่นนะคะ ห้าสิบสามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนไม่ค่อยเชื่อมั่นอยู่ที่ สี่สิบหกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่นะ
ใช่ไม่ห่างมากไม่ห่างมาก
เพราะว่าเชื่อมั่นเกินครึ่ง ก็เกินครึ่งมาเล็กน้อย
อืม
อืม
ส่วนข้อสี่บอกว่าประชาชนคิดว่านโยบายแจกเงินหมื่นเฟสสองช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้มากน้อยเพียงใดช่วยได้บ้าง สี่สิบสามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ มาเป็นลำดับที่หนึ่งค่ะ
ครับ
ช่วยไม่ได้ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม ช่วยได้มาก ยี่สิ ห้าจุดสี่ห้า คำถามที่ห้าประชาชนคิดว่าเศรษฐกิจไทยจะดีขึ้นเมื่อไหร่ สี่สิบห้าจุดสามหนึ่ง บอกว่ายังไม่เห็นแนวโน้มจะดีขึ้น ยี่สิบสามจุดหกสาม บอกครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือครึ่งปีหลังของปีหน้านะคะ ส่วนคนที่มองว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป สิบเจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ต่อมาค่ะ มองว่าประชาชนอยากให้รัฐบาลเร่งดำเนินการช่วยเหลือเรื่องใดมากที่สุด ลดค่าครองชีพควบคุมราคาสินค้า หกสิบจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์สูงสุดอันดับแรกนะคะ
อืม
เพิ่มมาตรการกระตุ้นการบริโภคการใช้จ่ายในประเทศ ห้าสิบสี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สอง
ครับ
ส่งเสริมผู้ประกอบการรายย่อยวิสาหกิจชุมชนให้เติบโต ห้าสิบสองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือภาพรวมของสวนดุสิตโพลนะคะคุณผู้ชม เกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจและการเมืองนโยบายต่างๆ
อืม
สอดคล้องไหมไปด้วยกันได้มากน้อยขนาดไหนค่ะ
ก็อย่างที่เขาพูดกันนะท่านผู้ชมฮะในเรื่องของการเมืองเนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนทุกคนก็คือเรื่องของปากท้อง
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
อย่างตะเกียสะท้อนอ่ะเรื่องไหนที่อยากให้รัฐบาลเร่งแก้เร่งรับมือมากที่สุดก็คือเรื่องของราคาค่าครองชีพเรื่องของปากท้องนี่แหละท่านผู้ชมและผลการสำรวจความคิดเห็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำนักไหนก็เป็นการบ้านก็เป็นเสียงสะท้อนของประชาชนที่จะฝากเอาไว้ให้รัฐบาลรับไปดูแลรับไปแก้ไขต่อไปนะครับ
ค่ะ ภาระค่าครองชีพค่ะ ค่ะ